สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมา 4-5 วันพอดีติดธุระนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาให้กับท่านที่เกิดในราศีธนูหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึงวันที่ 15 มกราคม เป็นการทำนายดวงชะตาประจำวันที่ 1 เมษายนโดยเริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้ก็คือ 22 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับไม่ได้มีผลต่ออดีตที่ผ่านมารวมถึงอนาคตที่นอกเหนือจากวันที่ 1 เมษายนนี้ไปแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันกับท่านที่เกิดในราศีธนูฝากไว้นิดนึงครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์Surelyยังคงเหมือนเดิมทั้งเบอร์โทรศัพท์ 0911451591 หรือ ID Line 0911451591 เป็นประมาณนี้นะครับ ในคลิปนี้คนราศีธนูจัดอยู่ในกลุ่มอันดับที่ 5 ก็ต้องบอกว่าแม้จะอยู่ในกลุ่มอันดับที่ 5 แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภทางการเงินแต่ประการใดเพียงแต่เหมือนกับว่ามีบางอย่างที่คนราศีธนูอาจจะต้องทำใจยอมรับกับเรื่องบางเรื่องที่มันไม่ค่อยได้ดังใจเราสักเท่าไหร่นักส่วนว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับมาเริ่มต้นกันกับเรื่องของการงานก่อนเด่นมากกับท่านที่อยู่ในกลุ่มงานข้าราชการเปิดหัวมาปุ๊บนี่ก็คืองานราชการถือว่าโดดเด่นเลยทีเดียวอยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงทางการงานสูงมากๆเปลี่ยนไปในทางที่ดีแต่จะมีข้อเสียอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่ก็คือในบางครั้งคุณอาจจะมีดวงโยกย้ายไปอยู่ในที่ที่คุณไม่ต้องการที่อยากจะไปคุณอยากจะไปที่หนึ่งทำเรื่องย้ายไปที่หนึ่งแต่ไม่ได้กลายเป็นว่าคุณไปได้อยู่อีกที่หนึ่งแต่แม้เป็นที่ที่คุณไม่อยากไปแต่เงินทองอะไรต่างๆรู้สึกว่าพึงพอใจอยู่พอสมควรทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าคนราศีธนูท่านใดเจอสถานการณ์แบบนี้เจอเคสแบบนี้ให้คุณอดทนเอาอยู่ไปสักพักทุกอย่างก็จะค่อยๆเริ่มต้นดีขึ้นตามลำดับรวมถึงคนที่ทำกิจการส่วนตัวก็จะเกี่ยวข้องกับคนที่ทำธุรกิจพวกอสังหาทั่วๆไปไม่ว่าคุณจะสร้างคอนโดสร้างอพาร์ตเมนต์บ้านให้คนเช่าหรือจะทำเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อที่ดินเก็งกำไรไว้ขายก็มักจะประสบความสำเร็จหมายถึงคุณอาจจะได้เจอที่ดินผืนสวยราคาโดนใจพอสมควรทีเดียวหรือบ้านที่คุณซื้อมารีโนเวทเพื่อที่จะขายอยู่ๆยังไม่ทันเสร็จด้วยซ้ำมีคนมาติดต่อขอซื้อแล้วลักษณะจะเป็นประมาณนี้คนที่เป็นนายหน้าก็โอกาสดีๆมาถึงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในกลุ่มงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาก็ถือว่าโดดเด่นแต่ท่านที่อยู่ในกลุ่มงานด้านการบริการรอบปากนี้คนราศีธนูอาจจะต้องบอกว่าหนักเหนื่อยอารมณ์นิดหนึ่งด้วยเพราะว่างานของคุณไม่ได้มีอะไรที่มันน่ากังวลใจคุณมีฝีมือดีทำทุกอย่างด้วยความละเอียดแล้วก็รอบคอบแต่บางครั้งคุณอาจจะเจอกับปัญหาลูกค้างี่เง่าลูกค้าไม่ค่อยจะได้ดังใจที่เราต้องการบางครั้งทำให้ดีที่สุดแล้วแต่กลายเป็นว่าไม่ดีแบบที่เขาต้องการก็จะออกมาประมาณนี้หนักเหนื่อยหน่อยนึง คนราศีธนูถ้าอยู่ในกลุ่มงานบริการพวกเสื้อผ้าหน้าผมเกี่ยวกับความสวยความงามทุกอย่างหรือแม่ค้าร้านรวงทั่วๆไปในรอบปักนี้คนราศีธนูจะต้องอดทนใจเย็นเป็นพิเศษเพราะคุณจะเจอกับสภาวะกดดันหลายๆอย่างเช่นว่าบางครั้งเจอลูกค้าต่อราคาต่อแล้วต่ออีกต่อแล้วต่ออีกพอได้เสร็จพวกเดินหนีไม่เอาประมาณนี้คนราศีธนูจะเจอออกแนวแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งพนักงานประจำหรือคนทำงานทั่วๆไปแบกหามเกษตรกรรมหรือคนที่เป็นกรรมกรขับรถขับราอะไรก็ตามในรอบปักนี้ดวงการงานของคุณไปได้เรื่อยๆเกณฑ์การเปลี่ยนงานย้ายงานถือว่ามีไหมก็ต้องบอกว่าคนราศีธนูยังมีความต้องการยังมีความกระตือรือร้นในการที่อยากจะพัฒนาฝีมือตัวเองให้มันก้าวทัดเทียมกับคนอื่นๆเขาในรอบปักนี้คนราศีธนูมีแนวคิดแบบนี้อยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานอยากจะทดสอบทดลองกับบริษัทใหม่ๆหรืออยากจะได้เจอกับอะไรใหม่ๆที่มันไม่ใช่แบบเดิมๆซ้ำซากอยู่แบบนี้คนราศีธนูจะออกแนวแบบนี้แต่ว่าดวงเปลี่ยนจริงๆไม่มี เพราะคนราศีธนูยังเกิดความรู้สึกว่าเรายังไม่มั่นใจกับสถานการณ์ข้างหน้าก็ขออยู่ตรงนี้ไปก่อนส่วนว่าเรื่องของการเปลี่ยนงานถ้ามีโอกาสก็ควรจะต้องเปลี่ยนประมาณนี้มากกว่าสำหรับอุปสรรคปัญหาคนราศีธนูก็จะมีเรื่องของหนึ่งเวลาที่เราต้องการงานอะไรแต่ไม่ได้ทำไปทำงานที่เราไม่ต้องการคนอยากจะย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งแต่ได้ไปอยู่อีกที่หนึ่งออกแนวประมาณนี้สิ่งที่ได้ไม่ค่อยดีไอ้ที่ดีไม่ค่อยจะได้ทางด้านความรักสำเร็จสมหวังเจอคู่ที่ดีเจอคนที่ใช่แต่ในบางครั้งเราไม่ได้ชอบไอ้คนนี้ไปชอบอีกคนหนึ่งแต่คนเนี้ยดันมารักมาชอบเราแล้วสุดท้ายอนาคตไม่แน่อาจจะได้แต่งงานแต่งการกันเขาเรียกว่าเลือกที่รักมักที่ชังไอ้ที่ได้ไม่ดีไอ้ที่ดีไม่ได้ ไอ้คนที่เรารักดันไม่ได้ไปได้คนที่เราไม่ได้รักแต่สุดท้ายก็ต้องอยู่กับเขาก่อให้เกิดครอบครัวได้ในอนาคต นี้นะครับสำหรับเรื่องราวอุปสรรคปัญหาของคนที่เกิดในราศีธนูคราวนี้มาต่อกันในเรื่องของการเงินอันนี้แม้จะอยู่ในอันดับที่5แต่ก็ต้องเรียนตรงๆนะครับว่าคนราศีธนูดวงการเงินไม่ได้ยิ่งหย่อนเลยคุณกำลังจะมีโอกาสได้สิ่งของที่ถูกอกถูกใจบางคนก็ได้เป็นบ้านได้ที่ดินได้มรดกตกทอดมาหรืออาจจะได้เจอสิ่งอะไรใหม่ๆเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินหรือมีแนวทางใหม่ๆในการที่จะทำธุรกิจหรือในการที่จะกู้แบงก์กู้ธนาคารบางคนอาจจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทางการเงินนั่นหมายถึงคุณกำลังจะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีๆเกี่ยวกับการเงินในช่วงระยะเวลา 3-4 วันจากนี้ไปภายในปักนี้คุณมีเรื่องราวการเงินที่ดีกรณีจะไปกู้แบงก์กู้ธนาคารชาวราศีธนูก็สำเร็จดังที่ปรารถนาได้ตามใจที่ต้องการด้วยและที่สำคัญกระซิบกันนิดนึง ชาวราศีธนูท่านใดในรอบปักนี้กำลังจะซื้อบ้านซื้อที่ดินคุณกำลังจะมีโอกาสได้ทั้ง โชคจากการซื้อบ้านได้ซื้อที่ดินสำเร็จแล้วเลขที่โฉนดและเลขที่บ้านที่คุณเพิ่งซื้อมาจะกลายเป็นตัวเลขมงคลนำโชคลาภมาให้กับคนราศีธนูแน่นอนครับเมื่อดวงชะตาเป็นแบบนี้คนราศีธนูอาจจะต้องอิงอาศัยในเรื่องของบุญกุศลเป็นหลักเพราะเวลาที่เราจะมีโชคมีลาภหรือประสบความสำเร็จกับอะไรบางสิ่งบางอย่างบุญเก่าบุญใหม่ร่วมประสานเป็นหนึ่งก่อให้เกิดความสำเร็จแบบวิ่งชนปั้งก็เลยสุดท้ายคนราศีธนูก็เลยสมเร็จสมหวังดังที่ปรารถนานั่นเองในปักนี้ต้องบอกว่าคนราศีธนูเนี่ยดวงการเงินตามระบบมาเต็มดวงการเงินนอกระบบก็คือโชคลาภการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่หรือการที่เราเดินทางไปแข่งนู่นแข่งนี่แล้วได้สำเร็จก็จะมีมาถึงคนราศีธนูแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยควรจะอิงอาศัยในเรื่องของบุญกุศลเป็นหลักด้วยหากคนราศีธนูท่านใดเป็นคนใจบุญนะครับใจบุญสุนทานเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่คนรอบข้างเข้าวัดทำบุญอยู่เสมอไม่ได้ขาดจิตใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาบารมีเรื่องราวดีๆปรากฏเข้ามาแน่นอนแต่หากรู้สึกว่าการบุญสุนทานของเราช่วงที่ผ่านมามีเวลาในการทำน้อยมากอยากจะขอทำบุญในช่วงระยะเวลาสั้นๆเนี่ยควรทำแบบไหนอย่างไร ชาวราศีธนูมีดวงชะตาเกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาเพราะฉะนั้นบุญกุศลที่ควรทำก็คือซื้อที่ดินบริจาคให้กับวัดวาอารามตามศรัทธาที่เรามีหรือจะสร้างเสนาสนะสงฆ์ตามศรัทธาของเราก็ได้เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นกุฏิศาลาหรือจะเป็นที่พักสงฆ์ทางเดินจงกรมหรือจะเป็นสถานอยากจะทำที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวัดวาอารามชาวราศีธนูร่วมบุญบริจาคได้ตามกำลังศรัทธาและสุดท้ายที่คนราศีธนูพึงจะต้องกระทำบ่อยๆก็คือการเจริญพรหมวิหารสี่และหมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาอยู่เป็นเนืองนิดจิตใจของคุณละความอาฆาตพยาบาทเต็มไปด้วยความโอบอ้อมอารีให้กับคนรอบข้างแล้วเรื่องราวดีๆปรากฏเข้ามาแน่นอนครับ เมื่อชาวราศีธนูทำบุญสุนทานตรงนี้เรียบร้อยแล้วในกรณีถ้าอยากจะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลทั้งการงานการเงินความรักให้บริบูรณ์สมบูรณ์ในรอบปักนี้คนราศีธนูมีทิศมงคลนำโชคอยู่2ทิศในรอบปักนี้คือทิศเหนือและทิศใต้ ท่านใดที่อยู่ใน2ทิศนี้เข้าสักการะกราบบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในทิศที่เราอยู่ได้เลยแต่ถ้าไม่ได้อยู่ใน2ทิศนี้คนราศีธนูแนะนำองค์หลวงพ่อทันใจนะครับหรือจะเป็นหลวงพ่อพระพุทธชินราชก็ได้รวมถึงหลวงพ่อแช่มนะครับที่ปากหรือจะเป็นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกก็ได้แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆกรุงเทพไม่ได้ไกลมากก็หลวงพ่อวัดไร่ขิงองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์หรือจะเป็นองค์หลวงพ่อโสธรก็ได้สุดแท้แต่ว่าเราปรารถนาที่จะไปตรงไหนใกล้ๆก็สามารถไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเอ่ยมานี้ได้เลย เมื่อคนราศีธนูทำบุญสุนทานแล้วกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยคราวนี้เรามาดูกันซิว่าคนราศีธนูเนี่ยดาวคู่มิตรทิศนำโชคเลขมงคลและที่สำคัญที่สุดอย่างวันที่เวลาสถานที่เป็นอย่างไร สำหรับทิศมงคลสักครู่ผมเรียนไปแล้วก็คือทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้ ดาวคู่มิตรจะเป็นผู้หญิงผิวดำแดง รูปร่างท้วมๆนิดนึงนะครับอายุเนี่ยประมาณเกิน60 ปี คนนี้เป็นขาจรมาจากทางทิศตะวันตก คนราศีธนูสามารถเสี่ยงโชคได้กับผู้หญิงที่มีลักษณะนี้แม้ว่าเราจะซื้อกับแผงประจำก็ตาม ก็ควรจะต้องเน้นผู้หญิงที่เป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ทิศทางวันที่เวลาสถานที่เป็นหลักด้วยสำหรับเลขมงคลนำโชคของคนราศีธนูนอกเหนือจากเลขที่บ้านที่เพิ่งได้มา หรือเลขที่โฉนดแล้ว ก็จะมีเลขมงคลนำโชคดังนี้ก็คือเลข0เลข1เลข3เลข6แล้วก็เลข8วันที่23 26 28 30และวันที่1เป็นวันที่เหมาะในการจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่สำหรับเวลาคนราศีธนูให้ซื้อในเวลา 9:36 น. 10:36 น. 15:10 น. 18:10 น.และเวลา 19:10 น.ส่วนสถานที่อันเป็นมงคลอุดมฤกษ์ในการจะเสี่ยงโชคของคนราศีธนูก็คือกรมที่ดิน หน้าโรงพักศูนย์ราชการต่างๆแต่เน้นหน้าโรงพักเป็นหลักในวัดที่เราเดินทางไปทำบุญหน้าห้างสรรพสินค้าหน้าสถานีขนส่งและหน้ากองสลากสถานที่ตรงนี้จะเป็นสถานที่ที่เหมาะสมในการที่จะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ของคนที่เกิดในราศีธนูในงวดวันที่1เมษายนที่จะถึงนี้นะครับ ถ้าถามผมว่าอันดับที่5ขนาดนี้โชคลาภการเงินเนี่ยจะมีรางวัลที่เท่าไหร่คนราศีธนูอาจจะเป็นรางวัลที่3อาจจะเป็นรางวัลที่4ที่5ได้หรือจะเป็น3ตัวหน้า3ตัวท้ายหรือจะเป็น3ตัวบนตรงๆแต่มีหลักแสนอัพหรือจะเป็น2ตัวล่างแต่จะถูกหลายๆใบบางคน5ใบ10ใบแล้วแต่ว่ามีกำลังทรัพย์หรือกำลังใจมากน้อยแค่ไหนในการจะเสี่ยงโชคแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมานี้ล้วนแล้วแต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมอันเนี้ยเป็นคลิปที่ทำนายเพื่อที่จะเป็นไกด์ไลน์ให้เราเท่านั้นไม่ได้หมายความว่าเลขที่ผมให้ไปจะต้องเข้ามาทุกอย่างไม่ใช่ในบางครั้งบางทีมันอาจจะต้องอาศัยดวงชะตาเราเป็นหลักด้วยกรณีเราฝันดีฝันเห็นสิ่งดีๆมากมายหลายๆอย่างก็สามารถที่จะนำมาเสี่ยงมาแทงได้เช่นเดียวกันนะครับ เหล่านี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบรวมๆให้กับคนที่เกิดในราศีธนูมหาเฮงอันดับที่5กับผมหมอกฤษณ์ Surely เอาละครับก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์ Surely ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์หรือ ID Line ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ วันนี้กับราศีธนูลากันไปแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับราศีถัดไปวันนี้มีความสุขมากๆสวัสดีครับ